พี่ดิม พี่ดิม
เออ
ตื่นยังพี่ดิม
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
โอ้ย
อืม อ่า กี่โมงเองเนี่ยโอ้ยน้องโอ้
มันจะเข้าเที่ยงแล้วดิโอ้โหพี่
ย อืม
กินแรงมากเมื่อคืนอ่ะ
โอ้ยยังไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรเลยไม่คือง่วงเออก็เพิ่งล้างจานแล้วก็นอนเลยอ่ะเมื่อคืนอ่ะกลับกันก็ไม่ช่วยกันล้างจานเนี่ย
โอ้ยยังไม่อาบน้ำอีกเหรอ โอ้ตายแล้ว โอ้ โอ้ยสงสัยหนักไปหน่อยเมื่อคืน
เออไปเรียนเลยพี่ไม่ไปแล้ว
เออนึก ฮะ
นะ
ไม่ได้ต้องไป
อ๋อ
หรือหรือพี่จะอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวผมรอ
เอามันจะเข้ามันเลิกเข้าแถวแล้วไม่ใช่เหรออ๋อจานยังไม่เข้าใช่ไหม
เออ ใช่จานยังไม่เข้า
ไม่ไม่เข้าไม่ไม่ต้องอาบน้ำอ่ะนี่เลยเดี๋ยวฉีดน้ำหอมมาเลยแป๊บเดียวไม่นานไม่นานเนี่ยใส่นู่นใส่นี่จะเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห ไอดอน โอเคโอ้โห
สมุดนี่อ่ะ ฉีดน้ำหอม
อืม
เสร็จแล้วไปพร้อมเรียน
โอ้โหไอดอลเลยอันนี้ ไป เออเฮ้ยไม่น่าดื่มหนักเลยเมื่อคืน
เอาทางนี้เหรอแล้วแล้ว
ตอนนี้
ไปมอไซค์หรือยังไงอะไรยังไงเนี่ย
เดินไปพี่
เดินไป
ใช่
เดี๋ยวก็มีรถแล้วจะเดินไปทำไมอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ผมผมไม่ได้เอามาดิน้ำมันมันหมดอะไม่ได้เติมมา
อ้า วเออไปไปทางไอ้นี่ไหมเราจะไปทาง
เออเข้าทางเรียนโดนพวกยามจับแน่
เออว่ะไป ยีนำเลย
ไป มาผมมีที่อยู่ ทางนี้
โอ้ย แล้ว
เข้าเข้าบ่อย
เมื่อคืนมันไปกันตั้งแต่ตอนไหนวะ
หึ
จำอะไรไม่ได้เลยอะ ตัดไปหมดเลย
น่าจะ ส่งส่งพี่เสร็จน่าน่าจะกลับเลยอะพวกนั้นนะ
อ๋อ
โอ้นี่ไงเข้าห้องนี้พี่ห้องวิทย์อะ
เออว่ะห้องวิทย์มันนี่นี่ว่ะ
เออ เดี๋ยวเช็คก่อนหนึ่งไม่มีไป
ตอนเช้ามันไม่มีอยู่แล้วคาบวิทย์อะ
เออ
เราเอ้ยวันนี้เราเรียนห้องไหนนะหรือว่าเรียนห้องเดิม
ห้อง น่าจะห้องสี่พี่
ห้องสี่อีกแล้วเหรอ
เออ
อาจารย์มันดุนี่
เนี่ยเบื่อตรงเนี้ย
อาจารย์ชื่ออะไรยุพินด้วยวะแม่งตีไม่หยุดเลยเฮ้ยลืมเอาหนังสือมา
เออ ยุบยุบยุบยังยุบพาวะ
เอา
เอามาแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เอาอันนี้มาแทนอะ
เห็นอยู่ อะไรอะ
หนังสือโป๊ โอ้ยยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาเลย้เนี่ยโอ้ย
<laughs> โอ ย ตายแล้ว
ไหนไหน
เออพี่เดี๋ยวผมให้ผมให้ยืมก็ได้อะมาเข้ามาเข้ามา
เออเออ ไม่
โอ้
กระเป๋าเอามายังเอาเอามาแล้ว
ย
มาแล้วทำไมไม่บอกกันเลย
โอ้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 
โอ้ย
อะ
ขโมยได้ปะล่ะ
อะไรวะพี่
โอ้ยแล้วไปกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะเมื่อคืนน่ะ
อะไรวะ
เออ
ผมรู้สึกว่าพี่
น้องไมค์จำได้เพราะว่าพ่อแม่เขาให้กลับแต่ผู้เองอ่ะกลับตั้งแต่ตอนไหน ไม่เห็นบอกอะไรกันเลย
พี่ชิ่งไปแล้วผมก็ไปเลยแค่นั้นเอง
เมาแล้วก็กลับ
โอ
ผมจำไม่ผิดนะ
้
โหดีจริงๆพวกนี้
แล้วต่อแล้วแล้วเขาได้ไอ้นี่ยังเนี่ยอาจารย์เขาได้บอกอะไรไหมเมื่อเช้าตอนที่เข้าแถวอะ
อืมผมจำไม่ได้พี่ผมนั่งหลับอยู่อะ
เออ Idol จริง
อืม
เฮ้ยแล้วนั่นใครอ่ะไม่เคยเห็นเลยเขามาผิดห้องหรือเปล่าเขาเหวออะไรเปล่า
ไหนวะพี่
ๆเออเออ
แล้ว
ใครอะ
เออ
อ๋อ
อุ๊ย
สวัสดีเราชื่อแตมนะ
เออ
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 อ๋อ
เราเราเราเด็กใหม่อ่ะ
อ๋อเด็กใหม่
อ๋อๆๆๆอ๋อสวัสดี
ทำไม
ใช
สวัสดี
ทำไม่มาครึ่งเทอมอ่ะ
ฮะ
อ่ะเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรนั่งต่อได้เลยยินดีที่ได้รู้จัก
เออเฮ้ยยินดีที่ได้รู้จักนะ
เออสวัสดีจ้ะ
อืมอืม
อืมสวัสดีครับเอ้ย
เออ
เพื่อนเพื่อนร่มหัวร่มหัว
อะ
อ๋อ
มานี่
อะไรอะไร
อะ
มานี่
อะไร
อะไรวะ
อะไร
โอ้แบบ
คุณจะนอนต่ออะไร
มีอะไร
ชอบเลยเนี่ยสเปคเลย
วะพี่ เป๊กเลยเออไม่ใช่สเปคเลย
สสเปคเออชอบอ่ะ
ทำไมสเปกไม่พอ spark ด้วยวะ
ทำไมจะจีบเขา
เออแบบสปง spark เลยเห็นแบบ
เฮ้ย
พี่จีบเลยจีบเลย
พบรัก จีบเลยเหรอ
จีบเลยพี่จีบเลย
อุ๊ย
แต่เขาเป็นเด็กหน้าห้องนะเว้ย
เออ
ถ้าพี่แฮวอย่าว่า
ได้ ได้
ฮะพี่เคยจีบเด็กกลางห้องหลังห้องงี้หน้าห้องพี่จะไปรู้อะไร
เออไม่
อ๋อ
ถ้าเขาถามคณิตมาสองบวกสองพี่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
เหมือนเหมือนกันเลยพี่
แต่
เหมือนกันเหรอพี่ไม่รู้เลยเขาชอบ
ใช่เหมือนเหมือนกัน
อืม
อะไรอ่ะ
ผมเรารอดูพี่เรารอดูพี่จะจีบเขานะ
อะไรรอรอ ยินรอดูนะแล้วอีไมค์หลับอะไรนะ
เออ
รอรอรอพี่แฮว
โอเคงั้นงั้น
สงสัยน่าจะหนักไปหน่อย
ไป
รอรอดูพี่แล้วกันนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
เมื่อคืน เออ
เลย
แสดงเองนะ
ได้ได้พี่รอพี่แฮวอยู่
อืม
ใช่
เอาเ
เฮ้ย
ไปเลยพี่ไปเลย
ฮ้ยทำไมแช่งกันอย่างเงี้ย
เอาหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
มานะ
เออ
<coughs> สวัสดีจ้าเด็กใหม่
สวัสดี
โอ้พี่ใกล้ขนาดนั้นเดี๋ยวเขาก็ไอ้นี่พี่หรอก
เราเราชื่อดีมนะ
มึงมาไงเนี่ย
อ๋อเราเราชื่อแตมนะ
เพิ่งตื่นได้ยิน
ใช่เรารู้แล้วว่าเธอชื่อแตมเราเราเราชื่อดีมนะก็คือมีอะไรก็คือสามารถเรียกเราได้เลยนะเราช่วยเธอได้ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นทำการบ้านแบบว่าช่วยสอนเลขสอนวิทยาศาสตร์เนี่ยเราเก่งที่สุดแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ย
อืม
โอ้
ถ้าเกิดสนใจเนี่ยเดี๋ยวอ่ามีมีเฟซหรือเปล่าเราจะได้คุยกันติดต่อกันได้ไงใช่จะได้เชิญเข้ากลุ่มด้วยอะไรอย่างงี้กลุ่มพวกเราไงใช่
อ๋อเอ้ยทำไมกระดานห้องเปื้อนวะ
อืม
เราเราเรามีเฟซนะ
อะไรนะ
เรามีเฟซแรกไหมล่ะ
อาแลกเฟซได้ได้ได้เอาเอาเฟซมาเอาเฟซนี่เหรออ๋อเออแล้วคือแบบว่าปกติเธอกลับบ้านยังไงอะแบบว่ากลับบ้านคนเดียวหรือเปล่าหรือว่ายังไงมาครึ่งเทอมนี่ใช่ไหมยังมีมีบ้านอยู่ยัง
เออ ม
ถ้ายังไม่มีมาอียู่บ้านเราได้นะอ๋อมีหอป๊าดเราไปส่งได้นะเนี่ยเอาจริงๆ
หอ เฮ้ยไม่ไม่เป็นไรเกรงใจ
อืม เฮ้ยเราไปส่งได้
พี่พี่พี่เก็บค่าน้ำมันด้วย
เก็บค่าน้ำมันอะไรล่ะ
ค่าน้ำมันนะก็พี่บอกเขาจะไปส่งเขาไงอ๋อ
ไม่เก็บ ไม่ไม่เก็บก็ชอบไง
ไม่แล้วเธอของทีวีนะ
ฮะ
ไอทียีนนะไอ้นั่นนะ
เออ
อ่ะยิน
น้ำมันน่ะ
น้ำมันอะไรไม่ต้องก็คนมันชอบอ่ะนะไม่ต้องน้ำมัน
อ๋อ
โอ้โฮ
ฟรีเออไม่ไม่คิด
เอา เขาเรียกว่า
ดีจริง
เขาเรียกว่า เออเอาเอาเอาเป็นว่าช่างมันเถอะ
ๆเออ
ก็คือเอาตรงๆคือเราจะจีบเธอนั่นแหละได้หรือ
ปล่อยปล่อย
เฮ้ย
เปล่าได้ได้ได้เปล่าเราชอบเธอไงไม่รู้สิอะไรต้องรู้เพราะเราชอบเธอมากเลยเราเห็นเธอแบบแวบแรกเข้ามาใช่ไหมยีนเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บชอบเลยเห็นตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่าวะใช่เห็นแต่แรกเลย
ไม่รู้สิ
เออ
หัวฟ้ามาแต่ไกลเราชอบเธอเธอก็ต้องชอบเรา <chuckles>
อุ้ย
ได้แล้ว
ได้เหรอ
ไม่ได้ก็ต้องได้แหละกูชอบมึงอะ
เฮ้ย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 เกิน
ไอดอล
ไม่ก็คือพูดตรงๆเลยว่าเราชอบเธอเราสามารถช่วยเธอได้หลายอย่างเราเราเป็นเบ๊เธอได้ยกของได้ใครมาแกล้งเธอเราซัดหมดเลยจริงแล้วเราก็ช่วยเธอทำการบ้านได้ด้วยถึงเราจะทำอะไรไม่เป็นก็เถอะเมื่อกี้เราโกหกนะที่เราเก่งเลขอะเก่งวิทย์เราโกหก
ไม่เอา
แต่ว่านี่เราคุยไปแบบจริงใจไง อืม
อืม
เป็นแฟนกันหรือเปล่าแค่นั้นแหละเป็นแฟนกันไหม
โอ้ยพี่ไวไปหรือเปล่าเจอได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีก็ยังไม่ถึงห้านาทีก็ยังไม่ถึงเลยมั้งเนี่ย
เราเรารอคำตอบเขาดีกว่า
แค่นั้นแหละเป็นแฟนกันไหม
ว่าไง ว่าไง
อืมไม่อ่ะ
อืมแค่นั้นแหละกลับบ้าน
ว้า
แอลซะแล้ว
โอ้ว้า ว้า
ไม่ก็คือใครมันจะไปรู้ว่าเด็กจีบเด็กหน้าห้องอ่ะเด็กหน้าห้องเขาอาจจะแบบชอบแบบกระทัดรัดไง
ว้า ว้า ว้า
จริงไหม
ไม่คืออื้อหือกระทัดรัดอันนั้นก็ไวเกินห้านาทียังไม่ถึงเลยพี่ชาย
ก็ ฉันไม่เคยจีบเด็กหน้าห้องอ่ะ
เออ แอลซะแล้ว
เออฉันทำไงฮะ
ดีม พี่ดีม
วาย
ฮะ
ตื่นพี่ดีม
เออเฮ้ย
พี่ดีม
สั่งสั่งสั่งเลยตื่นสั่งโอ้โห
ตื่น โอ้โหอื ม
สั่ง
โอ้
อะไร
พี่อาบน้ำยังเนี่ย
อ่ะ ก็เมื่อเช้าก็ตอบไปแล้วไง
ฮะ เมื่อเช้าไง
อะไรอ่ะ เอ้าแล้วมาอยู่นี่ได้ไงวะเอาฝันเหรอ
เอ้า เอา เอาพี่พี่สายอย่างเนี้ย
เฮ้ยยินเมื่อคืนเออเมื่อคืนแหละพี่ฝันว่ามีเด็กใหม่มาผมสีฟ้าโคตรสวย
ฮะ คนไหนอะ
เอ้าห้องเราไม่มีเด็กใหม่เหรอ
ไม่รู้ยังไม่มีนี่
กี่โมงแล้วนะ
แปดโมงครึ่ง
เอาสายดิรออะไรอ่ะโอ้
ไหนดิเอาเต็มตัวอาบน้ำยังเนี่ย
ไม่อาบไม่ต้องอาบแล้วยีน
โอ้โหไอดอลเกิน
แล้วก็ไม่บอกอ่ะโถ่เอ้ยเอาเอาหนังสือไปเหมือนเดิมอีกอ่ะฉีดน้ำหอมเฮ้ยทำไมทำเหมือนเดิมหมดเลยวะ
อ่ะ
อืมช่างมันเถอะไปเลยไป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 
เออ ไป
ขับรถขับรถขับรถไปไปไป
อ่ะไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีรถอีกแล้วเอากูไปผิดทางอีกแล้วเอ้า
เออ แล้วน้ำมันหมดอ่ะอีกแล้วคืออะไร
เราจะไปยังไง ฮะไม่มีอะไรเราจะไปยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวเราอ้อมไปเพราะเดี๋ยว ไอ้พวก
ห้องไหน
ผู้ยามอ่ะมันไอ้นี่จับได้
เอายามอีกแล้วอ๋อเอาอีกแล้วจับได้อีกแล้วห้องไหนห้องวิทย์ใช่ไหม
เออ อ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
อ่ะ เนี่ยกูกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย เอ้า
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เก่งเกินแล้วเดี๋ยวนี้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมอยู่ๆฝันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยยินพี่ฝันจริงๆน้องไม่ต้องดูไม่มีอะไรจริงๆเนี่ย
เฮ้ย ดูดู อ่ะ
เออพี่นำเลยเนี่ยพี่รู้
รู้ได้ไงนี่
เดี๋ยวเชื่อเชื่อไหมเข้ามาจะมีเด็กใหม่มาเชื่อพี่ดิ
เออ
เราต้องเข้าทางไหนนะไปทางไหนนะทางนู้นอ่าทางนู้นอ่าใช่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 
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เราจะเรียนห้องสี่ครูยุพินใช่ไหม
เฮ้ย
ไงปกติพี่ไม่รู้ไงปกติพี่ไม่ตั้งใจเรียนแต่รอบนี้พี่รู้ไงไง
เฮ้ยเก่งเก่งเกินเดี๋ยวนี้
แต่ว่าเรายังไม่สายนะเอาจริงครูยังไม่เข้าเลย
เออ
เออเข้าไปเจอเด็กหัวสีฟ้าหนึ่งสองสามเห็นไหม
แล้วไป เออ เฮ้ย
สวัสดีจ้า
เก่งเกิน
อ้าว
สวัสดี
สวัสดีเห็นป่ะฉันบอกแล้ว
โอ้ย อืม
ชื่อแตมใช่ไหม
ใช
เห็น่ไหมทุกคนกูรู้
อะ
ฮะ
เขาชื่อแตมไง
นายนาย
ฮะ
อ่ะงงงงงงเป็นไก่ตาแตกงงงง
เฮ้ยเอา
นายรู้ชื่อได้ไง
เฮ้ย
เราไม่มีอะไรหรอกจะโกหกว่าอะไรดีอ่ะอ๋อเราเราดูในข้อมูลมาอาจารย์เขาเอาให้ดูว่ามีเด็กใหม่มาวันนี้ใช่ชื่อแตม
อ๋อ
มาจากกรุงเทพใช่ไหมล่ะ อยู่หอด้วยตอนเนี้ย
ใช่ ใช่ เอ๊ะ
ไงเชิญนั่งเลยไม่ต้องบอกอะไรแล้วแนะนำตัวให้ทุกคนแล้ว
พี่เคยอยู่กับเขาเหรอ
เอ้ย
ไม่เคย
น่ากลัวนะนี่
เอาเป็นว่าพี่ชอบแล้วกันพี่เคยฝันถึงเขา
ไปไปกินอะไรมาพี่จำแดงมาปะดิ
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยพี่ฝันถึงเขาจริง
ฮะ
วันนี้พี่มาแปลกกันเนี่ยวันนี้พี่มาแปลก
ๆเออแล้วแล้วพี่ชอบด้วยเนี่ยเด็กหน้าห้องเนี่ยและพอพอพี่จีบไม่ติดใช่ไหมพวกเองจะซ้ำเติมพี่
เออ
จริง
สำนักไหนนี่
เออเหรอ
ไม่หรอกคนอย่างพวกหนูไม่ซ้ำเติมหรอก
ฮะ ไหนเหรอ
เออ
โอ้โหแล้วเมื่อ
เออ
เห็นว่าผมเป็นคนยังไงนี่
คืนไปไหนอ่ะเมื่อคืนไปไหน
อุ๊ย
พ่อแม่เรียกไอเนี่ยสองตัวนี้ไปไหน
เมาแล้วกลับ
ก็
อ่าเห็นไหม
ใช่ก็เห็นพี่พี่พักแล้วผมก็บิดเลย
อ่าเหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนที่พี่ฝันเลยเชื่อพี่ไหมต้องเชื่อนะ ไม่เชื่อก็แล้วแต่เอาเป็นว่าพี่จะไปจีบเขาพี่
ไม่
ไม่
ชอบเขา
โอ้
ไม่ไม่ไม่ได้พี่
แล้ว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 พี่พี่พี่คือพี่เพิ่งเข้ามาแค่สิบนาที
เดี๋ยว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 ต้องเจอกันไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่เคยเจอเขามาก่อนหน้านี้แล้ว
พี่เอาเลยเหรอ
เคยเจอเขาในฝัน
ฮะ
โม้ว่าเปล่า
ตอนไหน
โอ้โมแล้วโมแล้วไม่เอาโมแล้ว
ไม่โม้พี่พูดเรื่องจริงอ่ะเดี๋ยวอ่ะอ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ
อ่า
อ๋อโอเค
อ่ะเดี๋ยวเขา
ทุกคนถอยทุก
อ่า
จะเดี๋ยว
คนถอย
อ่าอ่า
เขาจะแลกเฟซกับพี่ดูถอยไปถอยไปให้หมด
อ่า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 ถอยถอยอ่าอ่าไหน
อ่าเชิญครับ
<coughs> ทำแบบเดิมเลยอ่ะ
อืม
อืม สวัสดีจ้าเราชื่อดีมนะ
สวัสดีครับ
เอาไม่บอกชื่อเหรอ
เออเราเราชื่อแตมนะ
อ๋อเรารู้อยู่แล้วไง อืม
รู้จักก็ถามทำไม
คือแบบเอางี้ดีกว่าเราพูดตรงๆเลยเราขอเฟซเธอได้เปล่าแบบแลกเฟซกันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ โอ้โหพูดไวซะด้วยดิ
จีบแบบเติร์กจีบแบบเมื่อเมื่อวานไม่ดีเมื่อคืนไม่ดีอ่ะ พิมพ์เฟซเธอมาแล้วเดี๋ยวเรา add ไป
เออ เราเราไม่ได้เราไม่ได้เล่นเฟซอะ
อ้าวเมื่อคืนเนี่ยมึงเอ้าในฝันบอกเล่นไอจีอ่ะเอามาให้หมดเลย ต้องเล่นแล้วแหละต้องเล่นสักอันแหละเชื่อดิ
เออเออ
อืมเอามา แลกฟอลกันด้วยอย่าเราฟอลไปเธอฟอลกลับนะไม่ฟอลกลับเรา unfollow นะ
ปฏิเสธทางอ้อมเพราะวะ
เอ้ยอะไรปฏิเสธทางอ้อมอะไร
เอาเปล่าไม่มีนะพี่ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลย
เขาออกจะมีใจให้กูเนี่ยดูหน้าเขาดิเนี่ยหน้าเขาแดงแป๊ดเลยเนี่ยหรือแต่งหน้ามา
อ๋อโอเค ฮะ
เอาแต่งหน้ามา
เปล่าหน้าเขาชนเสาเมื่อกี้พี่
<laughs> เอาเหรอ
หยอกหยอกเล่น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 
แล้วอะ
คือแบบว่าเราชอบเธออ่ะ อืม แบบว่าคืนนี้ไปกินเหล้ากับเราเปล่า
แต่แต่เราไม่ชอบเราไม่ชอบกินเหล้านะ
เรากินเบียร์ก็ได้
เออเราเราไม่กินแอลกอฮอล์สิ
กินโซดาศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะเอาไหมไปกินกับพวกเราอ่ะเราจีบเธออยู่เนี่ยอืม
ไม่ดีกว่า
งั้นไปตีกับโรงเรียนอื่นไหมเดี๋ยวเราพาไป เผื่อเธอชอบเรา
โห
ฮะ
โห
เราเราเราไม่เราไม่ชอบคนแบบนั้นนะสิ
เด็กหน้าห้องนะพี่ชายไม่ได้
อ่ะแต่เราเป็นแบบนี้ทำไมเธอไม่ชอบเราเราเป็นแบบนี้ไง
แต่เราไม่ชอบคนแบบนั้นอ่ะ
อย่าไปยุ่งค่ะ
อ้าว
ก็เขาเขากำลังจะบอกพี่ว่าเขาไม่ชอบพี่อะ
อย่าไปยุ่ง
อ้าวแล้วแล้วเธอชอบเราเปล่า
ไม่อะ
อืม
อืม
โอ้
โอโอนะโอ
ไม่เป็นไรพี่ชาย
พี่ชายพี่ชายไม่
โหโ
ครับ
เป็นไรไม่เป็นไรพี่ชาย
อ
โอ้โห
พี่ชายอย่าท้อใจ
เป็นไรเนี่ยโอแห้ว
ต้องจีบวิธี
พี่อะไรพี่
เลย
ไหนวะเนี่ย
โอ
ไม่
โอ
ไม่เป็นไรพี่
เป็นไรพี่
้
ไม่เป็นไร
ตอนไปแล้ว
ย
ไม่เป็นไร
กูก็จีบดีๆแล้วนะ ทำไมรอบ
ทำดีสุด
อ่า
นี้กูจีบไม่ได้อ่ะ
แล้วพี่
โอ้โอ
อะ
อะไรพี่
พี่
จะต้องสุภาพ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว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 วันนี้โก้งต่อพี่เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวเองโอเค
โอนะโอนะ เออเดี๋ยวผมไปแล้วไหม
เฮ้ยโกงอีกแล้วอ่ะเอ้ยปิดเพลงนี้มึงจะเปิดเพลงอะไรกันเนี่ยไปปิด
อีกอีกเยอะพี่
อะไรใครเปิด
ฮะฮะ
อะ
ฮะ
ไม่มี
ฮะ
เปิดไม่มีนะพี่นะ
เพลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่
เป็นไงอะ
เพลงอะไร
ไม่มีนะพี่อะไรวะ
มีมันมีเฮีย
ไหน
ฮะ
ไม่มีนะ
วันนี้พี่ไปไหนนี่
ตามสายก็ไม่ได้
เปิดเพลงเศร้าอีก
ไม่มีเพลงนะพี่
มันมีมันปิดดิ โอ้ยปิดเพลงดีโอ เอ้า ฝันอีกแล้ววันนี้ ยีน ยีนไม่มาด้วย รอบนี้กูว่าตื่นจริงๆแล้วแหละ ยีนไม่มาปกติมันมาไม่เหรอวะ กี่โมงกันเออหรือว่าเราตื่นเช้าวะไอ้ยีนมันอาจจะนี่ก็ได้ดูเวลาดิ ว้าตายห่าแล้วแปดโมงสี่สิบไปด่วนๆไอ้เหี้ยยีนไม่มาไม่ปลุกอะไรกูเลยพวกมึงเนี่ยเอามาผิดทางอีกแล้วทำไมยีนมันไม่ปลุกวะไอ้พวกกูจะด่าพวกมันให้หมดเลยไหนดูดิมีจริงเปล่า เฮ้ยรอบนี้มีจริงว่ะมันก็ไม่ได้ฝัน
ใช่ไหม
เฮ้ยเนี่ยเนี่ย
ทำไมไม่ปลุกทำไมไม่ปลุกเนี่ยฮะทำไมไม่ปลุก
ว่าไงดิ
อะไร
กัน
แล้วก็จะไม่มาแล้ว
โอ้ย
เมื่อคืนก็ปลุกไม่ใช่หรอไม่ใช่เมื่อคืนนี่เมื่อเช้าก็
เออ
ฮะอะไร
ปลุกพี่ไม่ใช่หรอ
อะไร
ตะโกนไงเราไม่ได้ยินไงเลยมาก่อนดิ
พวกผมก็บิดก่อนแล้ว
อ๋อคือกูฝันเหรอฮะ
พวกผมก็บิดก่อนแล้วตั้งแต่ที่พี่หลับไปอะ
ปลุกก็วันหลังเอาให้ตื่นเลยสิเปิดประตูมาเลยไม่ได้ล็อก
อ๋อ
หมายถึงบิดเมื่อคืนไม่ใช่ปลุก
แบบบิดเออว่าตอน
อ๋อ
หมายถึง
เออเอ๊ะ
ที่พี่ตอนที่พี่เมาแล้วหลับไปแล้วอะ
เออทีพวกนี้มันชิ่งไปก่อนเนี่ย
อ่า
เออผมชิ่งแล้ว
แล้วทำไมไม่ปลุกเมื่อเช้า
ปลุกแล้วกูตะโกนเรียกแล้วไม่ตื่นเองพี่
ก็เปิดประตูเลยเปิดประตูเขย่าเขย่าเขย่า
ถีบแล้ว
เอาเหรอเออก็ว่าอยู่ทำไมกูเจ็บหลังวะเหี้ย
พี่ไม่ตื่น
เฮ้ยแล้ว เด็กใหม่ใช่ไหมนั่นน่ะ
ก็ใช่
อืมรู้ได้ไง
ใช่ใช่
พี่นี่นี่นี่พี่ดูพี่ดู
อ่ะอ้าว
ฮะ
เดี๋ยวเรารู้ได้ไงเนี่ย
อีเฟซเขาอะเออโคตรโคตรบึ้มวะ
เออแจ่มนะ
อ๋อมีเฟซเหรอเฮ้ยขอมั่งดิ
แจมจัดอะเออเนี่ยโอ้โหผมไปส่องมาผมเจอเนี่ยเอาวะ
เออ
อุ้ยน่ารักจังวะ
เออเออเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้ว
อืม
เขาชื่ออะไรนะนั่นชื่อชื่อชื่ออะไร
งานดี
เยอะ
นะ ชื่ออะไรอ่ะ
อืม
ชื่อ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 แตมค่ะ
ชื่ออะไรวะ
พี่รู้อยู่แล้ว
เออ
เอ้า
ฮะ
หยอกเล่น
ฮะ
ถาม
เห็นในเฟ
รู้ได้ไงอะ
ทำไมไม่แล้วรู้ได้ไงอะ
ซไงก็เห็นในเฟซไงในเฟซชื่อแตมไง
ฮะ
เอาในเฟซเขาเขียนชื่อแต
อ๋อ
ผมยังอ่านชื่อผมยังอ่านชื่อเขาไม่ออกเลย
มเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
<chuckles>
ไม่มันเป็นภาษามันเป็นภาษาสเปนไง
โอ้อ่านออกได้ไงเนี่ย
อ๋อ
เออ
เออ
แปลกๆเอาว่าช่างมันเถอะ
ไหนซะแล้ว
แต่ยังคืนอยู่นะทำไมไม่ปลุก
เออ ฮะ
แต่ยังคืนอยู่นะทำไมปลุกไม่ยอมปลุกให้ตื่น
เอาเป็นว่า พี่น่าจะหลายขวดอยู่เมื่อคืนอะ
เออช่างมันเถอะครูยังไม่มาเหมือนเดิมเหมือนในฝันเป๊ะ
เดาเออ อืม
ฝันอะไร
เฮ้ย
อ่า
เพื่อนๆคือพี่ชอบเขาอะ
แล้วอะไรอะไรวะฮะ
อืม
ฮะ
พี่
อ๋อ
เดี๋ยว
ชอบเขาอะ
พี่ชอบเขา
เพิ่งเห็นหน้ากันนะ
พี่พี่จะเอาเลยเหรอ
พี่เห็นหลายรอบแล้วพี่เห็นจนเบื่อแล้วเอาจริงๆอะ
เห็นจนเบื่อ
ฮะ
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 เดี๋ยว
พี่พี่เคย
เห็น
ไม่
เจอกัน
ตอนไหน
คือว่าพี่เคยเห็นใน ในเฟซพี่เคยเห็นเฟซนี้อยู่แล้วคนที่คุณอาจรู้จักจริงไหม
ในเฟซเฟซอ๋อ
อ่าเขา
กูกูคิดว่ากูรู้คนแรกนะเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไม่พี่รู้ก่อน
เฮ้ย
พี่พี่เคยเจอเขาตัวเป็นๆประมาณสอง
บ้าไปแล้ว
เฮ้ย
ครั้งได้นี่ครั้งที่สามแล้ว
สองครั้งครั้งที่สามแล้ว
เฮ้ย ทำไม ทำไมขิงกลับวะทำไงดีวะ
อืม
เฮ้ย
ทำ
เคยเจอเขาที่กรุงเทพจริงๆเคยเจอที่
ทำไมขิงกลับ
อ๋อเหรอ
นี่แหละ
เอ้ย
เฮ้ยเอา
อ้าว
อ๋อ
เอาเอาเอายังไงนี่
เจอที่นี่ด้วย
ใช่พี่เคยเจอเขาที่นี่แต่พวกเองจะไม่
สรุป
ที่ไหน
เชื่อกันหรอกพี่จะบอกว่าพี่เจอเขาที่กรุงเทพใช่
ที่ที่ ที่นี่
เจอเขา
เจอในห้องนี้ด้วย
เจอในห้องนี้
เฮ้ย
ใช่
คิดว่ารู้ก่อนด้วย
ใช่พี่รู้ก่อนพี่มาก่อนใครแค่นั้นแหละเพราะงั้นพี่ขอแล้วกันคนนี้พี่ไม่เอาเก้าอี้ดีกว่าสวัสดีจ้าเราชื่อดีมนะ
โอ้วันนี้เราเราชื่อแตมนะ
อ๋อ
อีกแล้วเหรอวะ
อ๋อคือเธอเป็นเด็กใหม่หรือเปล่าอะใช่ไหม
ใช่
อันนี้เราเรานั่งข้างเธอหรือเปล่าเราขอเอาเก้าอี้มานั่งแบบนั่งดีๆกับเธอได้ไหมอะแบบเราคุย
ได้สิ
อ๋อโอเคแจ๋วเลย คือว่าเรายังไม่ม
โอ้
ี
โห
ไอ จี เธอเลยอะเราขอ ไอ จี เธอได้หรือเปล่า
เอ่อแต่เมื่อกี้เราได้ยินว่าอืมอืมรู้
อันนั้น
ยิน
เฟซแล้วนะ
อันนั้นเฟซแต่ว่าอันนี้ขอไอจีได้หรือเปล่า
ยิน
เอออืมไม่ได้
ว่าไง
นั่งนั่งติด
อะสิ
เนาะ
ขนาดนี้ไม่นั่งเก้าอี้เดียวกันแล้ววะ
ไม่เอาไอจีก็ได้แต่ว่าเธอมีตารางเรียนหรือยังอ่ะเราเรามีตารางเรียนเทอมสองนะ
เออ ไม่ไม่ได้ เป็นแกลงมาจากขนาดนั้น
อ๋อ
มีแล้วเหรอ
มีแล้วเหรอแล้วไอ้เธอมันต้องตามการบ้านนะของครูยุพินอ่ะเดี๋ยวเราเอากับไอ้นี่ให้เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ไม่เป็นไรหนู
เฮ้ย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 โอ้
อะไรอะไรเดี๋ยว
เฮ้ย
โหโอ้
พี่อะไร
อะไร
โห
ตกอะ
อะไรพี่อะไร
โอ้
อะไรอ่ะ
โห
พี่
โอ้
อะไรครับพี่
โห
ทำไมหนังสือมันคุ้นๆวะมัน
โอ้ เพลินเพลิน
ไปตรวจสอบดิพี่ถือดิพี่ถือ
อะไรอะพี่
ตรวจสอบดิ
เพลิน
โอเครู้
อ๋อ
โอ้โห
เรื่อง ดีนะ
หนังสือวิทยาศาสตร์
ดีนะ
หนังสือวิทยาศาสตร์เราเราให้ผิดวิชาเฉยๆ
เลย สุขศึกษาเลย
แต่ว่าเราอ่ะเราเก่งภาษาไทยที่สุดมีอะไรสามารถปรึกษาเราได้เรื่องการแต่งกลอนจริง
โอ้ย
อุ้ย
ไหนแต่งให้ฟังหน่อย
อ่าถ้าแต่งสดๆก็เดี๋ยวเลิกเลิกเรียนไหมล่ะเราไปไปห้างกัน
เฮ้ย
อืมเกี่ยวอะไร
เดี๋ยวเรา
อืม
เกี่ยว
อืมแต่
ไม่เราเราจะช่วยตามไอ้นี่ไงวิชาของครูยุพินให้ไง
อะไรอะ
อืม
ไปห้างด้วย
เราจะช่วยการบ้านให้หมดเลย
แต่แต่
ไปตามวิชาต้องไปห้างวะ
เดี๋ยวเด็กเด็ก
แต่เราไม่ว่างอะสิ
เด็กใหม่ต้องตามงานด้วยเหรอ
ว่าโอเคแน่นอน
ก็เดี๋ยวเราต้องช่วยตามงานใช่เด็กใหม่ต้องตามงานเข้าใจไหมเด็กใหม่ต้องตามงาน
หืม อ๋อ
อืม
ใช่เด็กใหม่ต้องตามงานใช่ครับ
เดี๋ยวนะ
เอ้ยแต่มีสมุดจดการบ้านอยู่ด้านหน้านะคะอ๋อ
คิดเตือนแต่นั่นแหละคือแบบสนใจไปหรือเปล่า
เราไม่ว่างอะสิ
วันอื่นก็ได้หรือว่าวันนี้จะให้เราทักไปทางเฟซก็ได้นะเราจะถ่ายการบ้านให้หมดเลยอืมคณิตก็มีนะถึงเราจะไม่ได้ทำเองก็เถอะแต่เราส่งให้เธอได้วิชาคณิตวิทย์ไทยสังคมเราส่งให้ได้หมดเลย
ฮะ ฮะ
อ๋อเจ้าดีครับอ๋อไม่ใช่
อ่า นี่ไงฮะจารย์มาแล้วเหรอ
ไม่ใช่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 เดี๋ยว
ยังไม่มา
โอ้ย
เดี๋ยว
นั่นแหละ
ใจหมด
แล้ว
อืม
เราว่าเราจะพาเธอไปเลี้ยงไอติมด้วยใช่
อืม
เราจะพาเธอไปอ่าเซียนบุ๊กพาไปอ่านหนังสือไปนั่งอ่านหนังสือด้วยกันหกโมงเย็นค่อยกลับบ้านไง
อืมดึกไปหรือเปล่า
เราไปหาความรู้
บ้านเขาหรือกลับบ้านพี่เนี่ย
กลับบ้านเขา
เราเราต้องรีบกลับมาสิ
อ๋อ
ไม่เป็นไรเราเรานั่งรถเมล์ไปส่งกับเธอได้ไปด้วยกันใช่เราขับรถไม่เป็นนะเรานั่งรถเมล์ใช่
อืม
เออเชื่อใจได้ไหมเนี่ย
เชื่อใจได้ดูหน้าเราสิหน้าเราออกจากแบบเด็กเรียนปกติเราเราก็นั่งข้างหน้าอย่างนี้แหละอืมแค่เพื่อนเรานั่งข้างหลังเฉยๆเราแค่ไปหาเพื่อนเฉยๆ
ไม่ใช่พี่กู
จริงๆที่ที่ที่เธอนั่งตรงเนี้ยคือที่เราแต่ว่าเราไม่ได้ว่าอะไรเราเลยมานั่งนี่แทน
ไม่ใช่พี่กู
โอ้
อืมแล้วพวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
โต๊ะสอบสวนแล้ว
โต๊ะสอบสวน
ต้องผู้ชมต้องผู้ชม
อ๋อ
เธอไว้ใจเราได้จริงๆเรามีความรู้เหมือนกันเราสามารถช่วยคณิตเธอได้ด้วยอืม
อืม
วิชาคณิตอะ
แต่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 ความรู้นี่คืนอาจารย์ไปตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วนะคะ
เงียบปากครับ
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยความในใจปะนี่
เราช่วยเธอได้จริงๆเราตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยเราไม่เคยพูดคำหยาบแม้แต่นิดเดียวเลย
ไม่เชื่อโม
ใช่
มือมือ
ไม่จริงก็เฮียแล้วกูไม่เคยพูดคำหยาบ
จริงไม่จริง โอ้
เฮ้ย
โอ้ย
รู้อะไรมาเมื่อกี้
โอ้ย
เอ๊ะ
โอ้ย
อ่าเมื่อกี้มันแค่คำอุทานเฉย
เมื่อเมื่อกี้เพี้ยนเมื่อกี้เพี้ยน
อ๋
อ๋อ
เพี้ยนเข้าใจ
ๆใช่
อ
จริงๆเราเป็นเด็กดีเด็กดีตั้งแต่เด็กแล้วใช่เราจะไม่เคยมีแฟนเลย
ไม่เชื่อครับผมไม่เชื่อไม่เชื่อ
ใช่ แต่ว่าตั้งแต่เจอเธอมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราปลื้มเธอมากเลยแต่เราไม่ได้บอกว่าเราชอบเธอเราแค่บอกว่าเราปลื้มเธอเฉยเราจะจีบเธอ
ใช่หรือเปล่า
เอออาอือเอออืมอืม
อ่ะฮะ มัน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 ต่างกันตรงไหนอะ
อืม
อืมมันมันก็ไม่ต่างกันหรอกแต่ว่า
อืม
<laughs> เราเราจะจีบเธอไงเราเราจะมาบอกเธอก่อนว่าเราจะจีบเธอ เธอโอเคหรือเปล่า
เออ แต่แต่เรามีคนที่ชอบแล้วอะสิ
อืม
จนมาเห็นกับตา
ทำไมกับตา
จนว่าใจว่าเจ็บด
ไอ้เจ็บี
บ่มีบ่เก็บหัวใจที่ให้เจ้า
อื มก็กี่ครั้งก็ไม่ได้สักทีอ่ะ
ก็ว่าบ่ได้
กูเบิกคำสิพูดแล้ว น้ำตาสิไหลกี่ครั้งเนี่ยนะฮะ
คืออะไรอะครั้ง
โอ้ ย
ช่วยนะช่วยกันได้
อะไรอะ
โอ้ยอายเอ้ย
กูเคยจีบเขากี่รอบแล้วไม่รู้ไม่ได้สักทีรอบแรกก็จีบแบบนักเลงรอบที่สองก็จีบชวนกินเหล้ารอบที่สามก็จีบดีๆก็ไม่ได้
เอ้ ย ฮะ
คนจนคนมันจะไม่ใช่อ่ะเนาะใช่ไหม
เขาบอกฮัก
เดี๋ยวนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเหรอ
ตอนไหนอะ
เออไม่ต้องรู้หรอกเอาไปนว่านี่ครั้งแรกก็ได้
นั่นดิ เขาบอกฮักก็บ่ก็บ่ต้องไปจีบเขา
คนมันจะไม่ใช่อ่ะเนาะมีโอกาส
เออ
เออ
ทั้งสามครั้งอ่ะ
สาม ครั้งอะไรอะ
อะ เดี๋ยวนี่ครั้ง
อะไรวะพี่
ไหนอะ
ก็สามครั้งพี่ก็ต้องได้
นี่นี่ครั้งแรกนะสู
นี่ก็ครั้งแรกนะเออ
ไอจีเขามาตั้งแต่ไอ้นี่แล้วหรือเปล่า
เออช่างมันเอาไปว่าครั้งแรกก็ครั้งแรกพวกมึงไม่เข้าใจอะไรกูหรอก
อ้าว อ้าว
แล้วจะเข้าใจได้ไง
เออกูจะเข้าใจ
นั่นดิ
เออก็ไม่ต้องเข้าใจไงไม่ต้องเข้าใจกูหรอก
ไง เออ
อ้าว
ไง
โอเค
อ้าว
ไง
โอเค
อ้าว
ทำไงดีวะ
อ้าว นี่กูผิดใช่ไหมเนี่ย
เออไม่รู้
เอออ้าว
ก็เพราะพวกเองสี่คนไปยืนรุมเขาไงพวกเขาเลยไม่เอาพี่
อ้าว
เอ้าผิดอะไรอะ
ผิดผิดที่พวกมึงเกิดมาขอโทษ
เดี๋ยวอย่างนั้นอารมณ์ชั่ววูบไปตอนนี้
จีบกี่ทีก็ไม่ตื่นอ่ะจีบกี่ทีก็ไม่ตื่น
อ้าว
<chuckles> ไม่ไม่ติดหรือเปล่า
นะ
เออจีบกี่
ไม่ใช่
อะไรนะ
อันนี้พี่พี่พี่
ทีก็ไม่ติด
พี่ Hang เปล่าเนี่ย
เออ
อุ้ยอัน
หรือว่า
จะสับ
นี้อาจจะไม่สั่งอะ
กูยังฝันอยู่กูต้องตื่นอีกรอบ
อะไรอะ
เออเอาไงไปเวอร์เจอร์ซะแล้วพี่กู
อะไรอะไรอะพี่พี่เพ้อแล้วเนี่ย
ตื่น ตื่น
พี่เพ้อแล้ว
อะไร
ตื่นตื่น ไปโรงเรียนรีบไปรีบไปรีบไป
เออ
อ๋อ
ว่าเอาเอาเอาจะมาปลุกเลย
อ๋อ
อ่ะ
แล้วทำแล้วทำไม เอ่อโทรไปไม่รับ
โท
เออ
ใช่
เพิ่งตื่นเมื่อกี้
อ๋อโอเคคำตอบชัดเจน
เอา อ๋อโอ้ย
หลบจะไปจีบสาวหลบอะไร
แล้วทำไม เอ้าแล้วไม่ไม่เตรียมอะไรเลยเหรอ
อ่ะแล้วจีบสาวอะไร
อ๋ออ๋อเออว่ะใช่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 
เออไม่เตรียมอะไรเลย
ลืมเออ
โอ้
เตรียมสิก็ต้องเตรียมสิก็รีบมัน
แล้ว
อะไรวะ
สายเราไม่ใช่เหรอนี่กี่โมงแล้วอ่ะเก้าโมงยัง
มัน อืม
เออจะเก้าโมงแล้ว
อ้าว เห็นไหมพี่รู้เพราะว่าช่วงก่อนอันนี้ไม่รู้เหมือนกันไป
อืมเกือบแล้ว
เตรียมของ
อ๋อยังไงเอาเอา
ผมก็เพิ่งสั่งเลยเนี่ยผมก็เพิ่งสั่ง
ไปไปไป
ไปดีกว่าสายแล้วสายแล้ว
มีรถใช่ไหมรอบนี้มีรถกันเนาะ ไม่มีเหมือนเดิมแน่เลย
ฮะ
มีป่าวะพี่
ไม่มี
ไม่มี
เออเหมือนจะไม่มีนะเราเรา
น้ำมันหมดนี้
เฮ้ยพี่มีทางลับเดี๋ยวพี่บอกเองเดี๋ยวพี่
เออ
ฮะ
เอา
พาไป
ทางไหน
เฮ้ย
เออมาทางที่แบบ
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
พวกเองไม่เคยมากันหรอกเอาจริงๆอ่ะ
ทางที่กูไปประจำ
มาตามพี่
ฮะ
เฮ้ย
มาตามพี่มา
เอา
นี่
ฮะ
เฮ้ยเขาวิ่งป้อเลยอะ
มันคือห้องวิทยาศาสตร์ มานี่
เฮ้ยมาทางนี้ได้ไงอะ
ฮะ
ไม่ไม่เคยบอกใครเลยนะทางนี้
เอาพี่รู้
เฮ้ย
เอ้า
พี่ก็รู้เหมือนกันโถพี่เจนมา
เฮ้ย
เอา
ก่อนนี่ฮะประตูมันจะเปิดอยู่แล้วนี่เข้ามาอาจารย์ไม่อยู่
สรุป พี่ยีนไม่ได้พี่ยีนไม่ได้รู้คนเดียวพี่
เอ้าพี่ไม่ได้บอกใครเลยนะ
เอ้าเฮ้ย
ไม่รู้
เอ้า what the hell
เฮ้ย เก็บไว้คนเดียวนะรู้ได้ไงดิ
อืมแล้วทำไมไม่ปลุก
อ่ะ
เอ้าโทรไปแล้วไม่
โทรไปไม่รับเราโอ้ย
ไม่รับอ่ะ เออ โอ้ยสู
เหมือนเดิม
เนี่ยเอาเข้าข้างหลังเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยเข้าไปนะเข้าหลัง
อ่าเปิดประตูอ่าอ่าเข้ามาเข้ามา
อ่า
อืม กูไม่จีบละครั้งนี้ กูไม่เอาอะไรละ
เออนี่ไงเออว่าแล้วลืมกระเป๋านี่ไง
เอ้าพี่ทำไมมาเกือบสายอะไรปานชะนี้เนี่ย
ลืมกระเป๋าจริง
ไม่ปลุกล่ะ หึ
มันก็ก็ปลุกแล้วอ่ะ
โทรโทรไปหาไงว่า
ช่างมันเถอะ
ๆเออโทรไปหาไม่รับอ่ะเราอ่ะ
แต่
ปิดเสียงมาดิ
แต่ที่แน่ๆ
รู้รู้ยังเนี่ยสาม
เออ
หืม
คนรู้ยังเนี่ยว่ามีเด็กใหม่มา
พี่รู้
เอ้าแล้วพี่รู้ได้ไง
ฮะ
ฮะ
เอ้ามีเด็กใหม่เหรอ
รู้ตอนไหนอะ
พี่
นั่นน่ะ
เออ
เก่งพี่ปล่อยแล้วรอบนี้
เฮ้ยเออ
เอา
พี่ไม่อะไรแล้ว
ไอหัวฟ้านั่นใคร
อ้าวไม่อะไร
เด็กใหม่พี่เด็ก
เจเจนะ
อ๋อนั่นแฟนผมเองพี่
อ๋อเด็กแพ้
เขาเขา
นะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
โอ้โห
ทำไมอะ
มึงมึงจริงจังกูดินี่
โอ้กูฝันถึงแฟนน้องเหรอเนี่ย
จริงจังพี่บ่ได้จิงโจ้
คือคือคือมึงขนาดที่ว่ามึงเอาแฟนเข้ามาในนี้ เพื่อมาจูจีกันในห้องกู
โอ้
เลย
อืม
my god
มึงเองเหรอ
เออเจริญพรเพื่อนโอ้ย
ช็อกเลย
มาเดี๋ยวช่วยแป๊บนึงนะ
เปิดตัวสะพรึงจัด
ไอ้สตางค์แล้วทำไมไม่บอกพี่ในฝันว่าเป็นแฟนเองอะ
ฮะ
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 บอกไงในฝันไหม
อะไรในฝันพี่
อะไรอะพี่
ไม่มีอะไรพี่พี่ฝันร้ายเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
พี่พี่พี่ตื่นเนี่ยพี่ตื่นเนี่ยพี่ตื่นเนี่ยพี่ตื่น
คือพี่ฝันซ้อนฝันซ้อนฝันซ้อนฝัน
อ่านยังก่อน
พี่ตื่น
อ่านยังเนี่ยพี่
ไม่มีอะไรหรอกเอาไปนว่าพี่ฝันเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
ฮะ
อ๋อ
เออ
โอเค
อืม
แล้ว
ดูทรงนี้ฟันหวานแล้ว
ความเป็นจริงมันก็คือความเป็นจริงอะเนาะอืม เขาชื่อแตมใช่ไหมล่ะ
เอา เอา
เอ้าแล้วรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยแล้ว
หืม
เฮ้ยรู้ได้ไงอะ
เอ้าก็ไม่เห็นอะป้ายชื่อน่ะป้ายชื่อนั่นน่ะ
เฮ้ยผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ผมมาเพราะเอ้า
ไหนป้ายชื่อ
ฮะ ผมยังเห็นเก้าอี้เขาบังอยู่เลย
เขาชื่อแตมพี่รู้
เออ
อ๋อเหรอ
อืมเขาเป็นคนกรุงเทพ
เอ้า เอ้า
อือหือ
โอ้
อะไรวะ
แต่พี่จะไม่อะไรแล้วไง
พี่พี่รู้เรื่องพี่พี่รู้เรื่องแฟนเขา
พี่จะ
ฝันอยู่ป่ะดิ
ได้ไง
แต่พี่จะไม่อะไรแล้วไง
ไม่กูฝันอยู่ป่ะเนี่ย ไม่ไม่ใครใคร
พี่รู้ได้ไงอะ
หืม
สักคนต่อยต่อยต่อยกูดิกูฝันอยู่ป่ะเนี่ยโอ้ยโอ้ยไม่ฝันเจ็บจริง
พี่เคยพี่เคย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 เห็นในเฟซเฉย
โอ้ยพอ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 เดี๋ยวพอ
ตอนไหน
เฟซในเฟซตอนไหนอะพี่
มันขึ้นมาไงคนที่คุณอาจรู้จักอ่ะ อืมแต่พี่ไม่อะไรแล้วพี่ปล่อยแล้วพี่ปลงแล้ว
แปลกๆแล้วเนี่ย
แฟนเขาอยู่นี่นะพี่นะแฟน
ดีแล้วพี่แฟนผม
เดี๋ยว
เขาอยู่นี่นะ
เดี๋ยว
เว้ย
อืม มึงก็มึงไหนก็หวานกัน
ผมว่าเขายังมีส่วนร่วมนะ
สวัสดีครับ
ต่อหน้ากูสิหวานกันต่อหน้ากูสิ
อืม
อืมแม่งหวานก็จริงด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> ว้ายพี่ชาย
อะไรจะมงไว้อะไรพี่ไม่ได้บอกว่าพี่ชอบเขาเลย
อืมแหม่ดูพูดดูพูดตะกี้อืมอะไรปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
เอาก็อาจจะปล่อยอย่างอื่นไงปล่อยกางเกงลงไอ้นี่อย่างงี้ก็ได้
ผมยังงงอยู่เลยเนี่ยอะไรในฝันพี่
อ๋อ
มันร้อนไงปล่อยกางเกงลงเออ
ไม่ได้ปิ๊งเนาะ
ไม่ปิ้งปิ้ง
เออ
ไม่อืม
ทำไม
มีการบ้านทำเองพี่
พี่อาจ ฮะ
อาการไม่ออกเลย
การบ้านอ่ะ
อ้าว
ยูพินนะ
เออ
อ้าว
ใช่ผมจะมาเล่าพี่เนี่ย
ไอ้ฝันกูทำแล้วนะ
อ้าว
แล้วได้
แล้วแล้วตอนเนี้ย
ฝัน
เอามาเปล่า
เอาไปอันนี้อันเนี้ยอันเนี้ยชีวิตจริงพี่อันเนี้ยอันเนี้ยของจริง
เออ
อันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ฝันนะ
ทำยัง
ทำยังไหนเอ้ยเดี๋ยว
ไหน ไหน
<laughs>
ไง
โอ้ยอะไรวะไหนวะ
ไง ในการบ้านเหรอ
ไอเทมลับอีกแล้ว โอ้
ชิบหายยูพีมันจะตี
มาเหรอ
พี่ติด
ปะเนี่ย เสร็จยังขอลอกหน่อย
ครับ
ขอลองหน่อยแป๊บนึงโอ้โห
ผมก็จะมาลอกพี่นี้
ชิบหายไม่ได้เอาหนังสือมาอีก
เออ
เออเจริญพรโดนหมด
เรียบร้อย
ใครใครมีรถบ้างขอยืมรถหน่อย
โดนหมด โดนหมด
นี่นี่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไ
รถรถอะไรไม่มีรถ
พออยู่ไม่ได้เอา
ม่มีรถ
เนี่ย
มา
อันนี้ของเอก
เอาเอาเป็นใบใบงานได้ไหมเอ้ยมันไม่ส่งเป็นใบงานไม่ใช่หรอไม่ใช่สมุดไม่ใช่หรอ
ของสโออยู่
สมุดมันสมุด
เออ
เออเขาห้ามฉีกหน้ากลางไอ้ไม้
ไงก็ ลง
เออฉีกหน้ากลางส่งมาให้พี่หน่อยเร็วเฮ้ยปากกาเอามาหน่อยยืม
หน้ากลางเลย
แป๊บนึง
ปากกาเร็ว
เออปากกาปากกาปากกา
เดี๋ยวมีแต่ดินสอหน้าห้อง
เฮ้ย
โอ้ย
อ่ะเอาได้ไหมอ่ะ
โอ้ยทำไมกูฝันแล้วกูลืมโอ้ยตายโหง
โอ้ย
ก็อาจมีเพียงเธอที่ดี เป็นเธอที่มี ทุกครั้งที่สบตาบอกตัวเองทุกครั้งอย่าอ่อนล้าแม้มันอาจจะเป็นแค่เพียงโลกทั้งใบของเรา แต่ว่าทุกวัน